ว่าไงคะ
พี่พี่ผัวพี่ตามพี่อยู่ตอนเนี้ยพี่พี่เอาเงินไปคืนเขาได้ไหม
คือเรื่องอะไรคะ
ก็เขาบอกว่าพี่เอาเงินเขาไปอ่ะเขาถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะพี่
แล้วดูฉลากได้ยังล่ะคะว่าชื่อใคร
อุ๊ยเออแต่เขาบอกว่ามันเป็นเป็นเป็นเงินของเขาอ่ะพี่ เพราะว่า
เป็นเงินของเขาได้ไงคะพี่ต้องดูฉลากนะคะหลังฉลากว่าไปขึ้นกองฉลากเป็นชื่อใครค่ะ
เออคือคือจริงๆแล้วเขาไม่รู้หนังสือแต่ว่าเงินเป็นเงินที่เขาไปซื้อนะพี่
อ่ะ เงินที่เขาไปซื้อก็แสดงว่า
พี่ใคร
ถ้าคุณไปซื้อแล้วแล้วคุณแล้วคนที่ไปขึ้นฉลากเป็นชื่อใครล่ะคะ
เออ
แต่กรณีนี้ตัวของพี่ ก็ทราบดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับว่าตัวของพี่มานิตเนี่ยเป็นคนซื้อ
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวค่ะฉันที่พูดตามกฎหมายนะคะ
อุ๊ย อ่าไม่
ไม่เกี่ยวนะคะ
แล้วแล้วแล้วตอน
พูดตามกฎหมายนะคะและฉันกับคุณมนิตไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะคะไปดูตามกฎหมายนะคะว่าฉันชื่ออังคณารัตน์กันมณีเป็นภรรยาของคุณเชิดศักดิ์กันมณีค่ะ
อ๋อ
อืมแม่พี่พี่มาพูดแบบนี้ผมว่ามันไม่ค่อยน่ารักกันนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงพี่ก็อยู่กินกับพี่มานิตอยู่แล้วใช่ไหมครับ คือคือตอนนี้เรากำลังหาทางออกร่วมกันนะครับว่าในทรัพย์ที่ตัวพี่ถือแทนเนี่ยเพราะว่าพี่มานิตเนี่ยได้มาพูดในรายการว่าเขาเนี่ยฝากไว้ที่พี่เพราะว่าเขาไม่มีเบอร์บัญชี
ค่ะ ไม่ได้ฝากค่ะคือมันไม่ได้ฝากค่าเงินในเข้าบัญชีฉันโดยตรงเลยนะคะ
เข้าใจฮะ
ตรวจสอบได้เลยนะคะที่กองฉลากค่ะ
แต่ว่าหมายความว่าพี่จะพี่ปฏิเสธที่จะคืนเขาเลยเหรอครับ
ค่ะ
อืมแล้ว
ตรวจตรวจดูได้นะคะที่กองฉลากว่าใครเป็นคนไปขึ้น
เข้าใจฮะ
แล้วใครอ่ะ
แต่ว่ากรณีที่พี่ไปขึ้น
ค่ะ แล้วแล้วหลังฉลากนี่เป็นชื่อใครตรวจสอบได้เลยนะคะ
อ่าเข้าเข้าใจครับพี่คือตอนนี้เรากำลังหาทางแนวทางในการอ่าเขาเรียกร่วมกันนะนะพี่เนาะ
ครับเพื่อประนีประนอมครับ
ค่ะ
ประนีประนอมกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้คือลูกๆของพี่เองเนี่ยเขาก็ลำบากใจกันเพราะว่าเขาก็อยากจะแบบเอ่อให้ให้พี่อ่ะ คือมันเป็นไปได้ไหมจะแบ่งคนละครึ่งหรือพี่จะเอาส่วนสักส่วนหนึ่งให้ลูกๆไปไม่ต้องให้ทางทางมนิดก็ได้ถ้าพี่จะบอกเขาไม่ใช่ผัวพี่
คุณมณิษฐ์นี่เอาไปแล้วนะคะล้านหนึ่งค่ะฉันแบ่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะดูตรวจสอบบัญชีได้เลยนะคะ
ครับและไอ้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 ส่วนที่เหลือแล้วลูกๆล่ะพี่
ลูกสามคนนะครับ
ลูกสามคน
ส่วนที่เหลือลูกๆนี้ก็คือลูกฉันก็แบ่งให้แล้วนะคะดูบัญชีโอนออกโอนเข้า
สองแสนใช่ไหม
ส่วนที่เหลือฉันจะให้ลูกสาวของฉันนะคะ
อ่าให้ที่เหลือให้ใช่ไหมตกลงให้ไปเท่าไหร่ให้ลูกสาวเท่าไหร่ดี
ฉันจะให้ลูกสาวไปล้านหนึ่งค่ะ
ให้หรือยัง
ยังค่ะแต่ฉันจะให้ลูกสาวคนสุดท้องของฉัน
เดี๋ยวจะให้ใช่ไหม โอเคให้หนึ่งล้านนะและไอ้
แล้วลูกคน
ค่ะ
อ่าแล้วคนกลางล่ะคนกลางล่ะ
คนกลางนี่ฉันจะให้ไปห้าแสนนะคะ
ให้ห้าแสนอันนี้นี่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 ทุกทุกอย่างมันจบได้หมดแล้วพี่ให้เขานะ
ค่ะ
แล้ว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 
ฉันเป็นแม่นะคะ
เข้าใจ
นี่คือฉันเป็นแม่นะคะ
เข้าใจไม่แล้ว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 กับผัวนี่พี่จะให้เขาไหมผัวเนี่ย
ผัวเนี่ยเข้าไปล้านหนึ่งแล้วนะคะจะโอนเข้าบัญชีธกสเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตกลงยอมรับเป็นผัวแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวเมื่อกี้ยังบอกผัวนะให้ไปแล้วตกตกลงไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแล้ว
อาจจะเป็นคนรู้จักก็ได้
เอาเป็นแค่คนรู้จักเป็นแค่คนรู้จัก
อุ้ย พี่ คือในความเป็นจริงเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถนำสืบได้นะครับว่ากรณีของ
สืบเลยค่ะ
พี่พี่ครับแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
พี่เอาบัญชีกับไอ้ไอ้ไอ้บัตรประชาชนเข้าไปอ่ะพี่เอามาคืนเขาหน่อยได้ไหมอ่ะ
บัญชีกับบัตรประชาชนนี้ทำใหม่ได้นะคะไม่มีปัญหาค่ะเพราะฉันไม่มีสิทธิ์เบิกอยู่แล้ว
แล้วพี่เอาของเขาไปเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับ
แจ้งจะแจ้งสถานที่ แจ้งไปแจ้งที่สถานีตำรวจนะคะบอกเลยนะคะว่าบัญชีหาย
ก็ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้หายอะครับ
แล้วก็บัตรประชาชนก็ไปทำใหม่แค่นั้นค่ะฉันไม่มีสิทธิ์เบิกอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม
ผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นทรัพย์สินของคุณมานิตพี่ก็ต้องเอามาคืนเขาสิครับ
คุณรู้ได้ไงคะว่าเป็นทรัพย์สินของคุณมานิต
ในการ ก็สมุดบัญชีกับ
คุณตรวจสอบได้ไงคะ
พี่ใจเย็นๆสิครับ
ในเมื่อเงินอยู่ในบัญชีฉันน่ะ
พี่พี่พี่ผมถามพี่จริงๆตอนนี้พี่มีพี่มีผัวใหม่แล้วใช่ไหม
ค่ะ มีอะไรนะ
พี่มีผัวใหม่แล้วใช่ไหม
พี่มีผัวใหม่ที่ไหนถ้าฉันมีผัวใหม่แล้วฉันจะมาอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะคะ
เอาแล้วพี่ไปเล่าให้กับทางติ๋มก็ฟังว่าพี่มีผัวใหม่แล้วอ่ะติ๋มเขาบอกเนี่ย
สินที่ไหนบอกคะ
ติ๋มอ่ะติ๋มอ่ะติ๋มอ่ะติ๋มเพื่อนพี่อ่ะ
อ๋อ สงสัยคงคงจะคิดผิดแล้วล่ะค่ะแสดงว่าปากมนุษย์เนี่ยพูดพูดอะไรก็ได้นะคะไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่ได้เกี่ยวกันนะติ๋ม
ถึงฉันจะบอกว่าฉันชอบคุณก็ไม่ผิดกฎหมาย
หางเดียววะ
อ่ะแล้วลูก
และฉันก็พูดได้ไม่ได้เป็นไรฉันบอกว่าคุณเป็นแฟนฉันก็พูดได้ไม่ได้มีอะไร
ลูกชายลูกชายเขา อ๋อ เออเออ
แม่เศร้าตอแหลได้แล้วแม่
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นอย่าไปว่าแม่